ที่ชมวิดีโอนี้อยู่ที่ช่องเพจหางานนะครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2564 วิดีโอที่ผมจะพูดถึงวันนี้เป็นเรื่องของ สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ คือที่บอกว่าให้ระวังถูกตัดสิทธิ์เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2 3,500 บาทเนี่ยนะครับ คุณได้รับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ใช้เงิน คุณไม่ใช้เงินสักบาทเดียวเลย จนถึงวันที่ 15 มกราเนี่ย คุณจะถูกตัดสิทธิ์นั้นทันทีนะครับ เฟสแรกโดนกันมาแล้วนะครับ เฟสแรกมีหลายคนถ้าใครเคยผ่านประสบการณ์เฟส1มานะฮะจะรู้ว่ากดรับสิทธิ์แต่ ไม่ได้ออกไปซื้อของภายใน 14 วันนะครับเขาก็ตัดสิทธิ์นั้นเลยทันที นั่นคือข้อแรกที่จะบอกนะครับ ข้อแรกคือถ้าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟส2ที่ผ่านมานี้ คุณต้องใช้เงินสักบาท 2 บาทก็คือต้องใช้นะครับ ก่อนวันที่15ก่อนวันที่ 14 มกรานะครับ พอวันที่ 15 ปุ๊บเข้าสู่เรื่องที่ 2 เลย วันที่ 15 มกราปุ๊บ มันจะมีคนที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะไม่ยอมไปใช้เงินเมื่อ 14 วันที่ผ่านมา พอวันที่ 15 คนที่จะสมัครใหม่มันจะมีสิทธิ์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ถูกตัดไปไง มันก็จะมีสิทธิ์ว่างกลับมาอีกนะครับ ซึ่งอาจจะเยอะก็ได้นะครับ อาจจะเป็นล้านคนก็ได้ ใครที่สมัครเฟส 2 ไม่ทัน เดี๋ยวรอวันที่ 15 มกรานะครับ ถ้าใครถูกตัดสิทธิ์ไม่ไปใช้เงินตั้งแต่ 1 ถึง 14 มกราเนี่ย ไม่ใช้เงินโอนคนละครึ่งเลยสักบาท 2 บาทก็ไม่ใช้เลย ถูกตัดสิทธิ์ปุ๊บวันที่ 15 เปิดรับใหม่ เปิดรับเพิ่มจนจะให้ครบเต็มจำนวนนะครับ ดังนั้น ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ถ้าคุณหรือเพื่อนคุณครอบครัวคุณได้สิทธิ์คนละครึ่งไปเนี่ยก็ใช้นะครับ ก็ใช้ก่อน 14 มกราจะ 10 บาท 20 บาท ก็ไปสแกนร้านไหนก็ได้ 10 บาท 20 บาทก่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกตัดสิทธิ์ ส่วนถ้าใครไม่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วบังเอิญถูกตัดสิทธิ์ หรือใครที่เขาเรียกว่ารอเสียบ ใครที่รอเสียบสมัครไม่ทันทั้งเฟส1เฟส2สมัครไม่ทันเดี๋ยว 15 มกรา จะมีรอบตกหล่นอีกรอบนึงก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ฝากด้วยนะครับ หวังว่าวิดีโอจะเป็นประโยชน์กับคุณเราก็สลับสับเปลี่ยนนะครับ เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ เรื่องของการหางานต่างๆ สวัสดิการอะไรต่างๆ เราได้ข้อมูลตรงไหนมาเราก็นำมาเผยแพร่ให้คุณฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ